กำลังจะข้ามด่านไป Vientiane นะครับ บายพาสหนองคาย ยังสร้างไม่เสร็จสักทีนึง โอ้ฝั่งลาวนี่แบบ มาเต็มแล้วครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลย ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับ พายุเข้า ผมนั่งรถโดยสารจากอุดรนะครับ จะเข้า Vientiane เที่ยวบ่ายสองนะครับ ถ้าพลาดจากบ่ายสองนี่ก็โน่นเลยครับหกโมงแลงเลยนะครับสิบแปดนาฬิกาโอ้โห จบเลยนะฮะ รอนานเลยนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลย โอ้ เวลาพายุเข้านี่คิดถึงไอ้อ้วนนะ มันชอบทำข่าว <laughs> มันได้เงินไง <laughs> คนชอบดู <laughs> น้ำจะท่วม Vientiane อะไรอย่างนี้นะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับ โอ้โห มันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ฝนเทลงมาแล้วครับ หนักเลยอะต้อนรับเลยอะแหม เอาละครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ ฝั่งขาออกขาเข้า เข้าลาว ออกจากไทย กำลังจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ วันนี้คนไม่เยอะครับ ตอนแรงๆนั่นแหละ ช่วงนี้พายุคนน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันวันอังคารด้วยมั้ง คนเลยน้อยนะครับ กำลังข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ โอ้ น้ำโขงขึ้นเยอะเลยวันนี้ ฝนตกหลายวันก่อนนะ วันนี้ด้วยนะ แขวงคำม่วนน่ะหนักนะครับ บางเมืองท่วมสามรอบเลยไซบัวทองหินบูน รถกำลังเข้าสู่ตัวเมือง นครหลวง Vientiane นะครับตรงนี้แถวสารคำนะครับบ้านสารคำ ตอนนี้ก็มีถนน ทางคอนกรีตนะครับไปโน่นนะครับออกบ้านห้อมนะครับทางอย่างดีเลยนะครับผ่านทุ่งนา โอ้โห น่าจะเกิดเศรษฐีใหม่เยอะเลยนะครับ สารคำบ้านห้อมนะครับ บ้านในตำนานของเมืองหาด สู่ ตำนานสู่ตำนานนะ <laughs> สารคำนี่ก็ตำนานนะครับ บ้านสารคำเนี่ยถ้าใครอยู่หนองคายนะไปหนองคายนี่ก็จะได้ ก็จะแบบว่ามีบ้านสารคำเหมือนกันนะ ที่อำเภอเมืองหนองคายนะ คือชื่อบ้านนามเมืองนี้หลายบ้านเลยนะครับตรงกันนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า เอ่อตอนที่เขาเทครัวคนไปเนี่ยก็คนจากบ้านนี้บ้านเก่าๆก็จะอพยพฝั่งโน้นนะครับ มันก็เลยเอาชื่อบ้านนามเมืองไปตั้งชื่อที่ฝั่งโน้นน่ะฝั่งหนองคายนะครับ
อย่าง เสียงมันเอาย้อนไว้สามบาท สร้างคนเดียวมันบาท
คือทางโซนสารคำเนี่ยจะเป็นพวกโรงงานนะครับ โรงงานเบียร์เนี่ยในตำนานเลยนะครับโรงงานเบียร์ แล้วก็มีโรงงานประกอบรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยดูคึกคักหน่อยนะ อันนี้เป็นวงเวียนแล้วนะครับ วงเวียนหนองไฮ วงเวียนบ้านหนองไฮนะ คือปัจจุบันความเป็นเมืองมันก็ลามมา ยาวไปจนถึงท่าเดือนั่นแหละครับ แต่อาจจะ ไม่หนาแน่นนะครับ เท่าไหร่ อันนี้สีนุก โอ้ทำ ทำดูดีเลยอะ ถ้าใครมา Vientiane สักสิบปีที่แล้วจะเห็นว่าถ้าแถวนี้มันโอ้ <laughs> มันเป็น มันเป็นเขตบ้านนอกบ้านนานั่นแหละครับไม่มีอะไรนะ แต่ทุกวันนี้มันเป็นเขตเมืองหมดแล้วนะครับ Vientiane นะครับความเป็นเมืองมันลามไปถึงท่าเดือนั่นแหละครับ ท่าเดือก็อยู่ห่างจากตัวใจกลางนครหลวง Vientiane สักสามสิบหลักได้นะครับท่าเดือในตำนานนะฮะ ก็ลองมานั่งรถเล่นดูนะครับ มันมีรถโดยสารจาก อะไรล่ะ จากตลาดเช้านะครับไปที่เชียงควนนะครับ นั่งรถเที่ยวได้นะครับ ทุ่งนาก็หายไปหมดนะฮะ จะไม่เหลือแล้วตามทางท่าเดือเนี่ยถนนท่าเดือเนี่ยนะครับมันจะเป็นเมืองหมดแล้วนะครับ โซนนี้คือหลักแปดสมหวัง ทางสมหวังนี่ก็เจริญนะคนอยู่หนาแน่นนะครับสมหวังนี่นะ หลักแปดนะไม่เคยผิดหวัง <laughs> ส่วนสารคำมันจะหลักสิบนะครับ หลักสิบหลักสิบเอ็ดนะ อันนี้จะหลักแปด เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากนั่งดู มอเตอร์ไซค์ก็บนรถโดยสารมันก็ดีเหมือนกันนะผมว่า ก็ถ่ายให้ดูนะครับซ้ำไปซ้ำมาแล้วทุกวันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายกันเยอะแล้วนะครับก็ คนดูก็คงจะเบื่อแล้วนะครับไม่รู้จะดูของใครบ้าง
อยากเอาไปปิดหลังคืน ไปเป็นเป็นปิด ตาราง
หลังๆผมก็ลง YouTube นี่ลงน้อยลงนะครับแล้วก็จะ ไม่ใช่ว่าจะเลิกทำนะครับแต่ว่าจะถ่ายทำเฉพาะพื้นที่ที่น่าสนใจนะครับจะไม่ถ่ายแบบ อะไรละก็
ไปแต่ของเรา
จะเน้นที่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการพัฒนานะครับ ของลาวเนาะ จะไม่ถ่ายแบบเอ่อนั่นแหละตลาดสมหวัง หลักแปดนะครับ
ไม่ใส่เนี่ยบอก
แต่จะไปเน้นหนักตรง ตรงเพจนะครับ นั่นเพราะว่าการเดินทางนี่ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับทุกวันนี้ YouTube มัน มันปิดกั้นการมองเห็นนะฮะรายได้มัน ไม่ไม่ใช่เป็นแต่ผมนะ คนอื่นก็เป็นนะครับ รายได้ลดลง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นก็ สายเดินทางนี่คือได้รับผลกระทบอย่างมาก เพราะเราต้องลงทุนค่าใช้จ่ายนะ มันจะไป ได้ดีกับพวกที่ทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับววิจารณ์สินค้ามั่ง รีวิวสินค้ามั่งหรือพวก ทำคลิปวิจารณ์การเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณอย่างนั้นให้คนมา เสียดสีกันหน่อยยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการเดินทางนี้ คนก็ดูน้อยลง ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่คุ้มค่าในการเดินทางดังนั้นผมก็จะต้องลดการเดินทางลงนะครับ ไปแต่พื้นที่ที่อยากไปแล้วก็เน้นเพจนะครับ
คนละขวดแล้วบอกว่าไว้
เน้น Facebook นะครับถ้าใคร อยากจะติดตามก็แนะนำนะครับ Facebook เอกคนเดินทางแล้วก็ช่องคนหลงทางนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นนี่ไว้นะครับ ส่วน YouTube ก็จะลดบทบาทลงนะฮะ ตรงนี้ก็จีนายโมในตำนานนะครับ <laughs> มันเป็นบ้านเป็นเมืองหมดแล้วนะครับเจริญไปหมดแล้วนะครับ ไปถึงบ่อโอไปถึงบ้านห้อมนี่เจริญทุกวันนี้นะครับทางดี นะฮะและในห้อมในซอยตอนนี้เขาจะเริ่มเป็นเบตงกัน จะหมดแล้วนะครับ อ้าว ก็ ถึงไหนแล้วนะครับ พูดถึง YouTube นะ เนี่ยกำลังปรับพื้นที่ ที่ว่างไม่ค่อยมีแล้วนะครับแถวๆนี้ คือสาเหตุสำคัญก็เพราะว่ามันมีคู่แข่งนั่นแหละนะครับ YouTube มันมีคู่แข่งจากแพลตฟอร์มอย่างพวก Facebook นะครับ แต่ที่สำคัญคือ TikTok นะฮะ TikTok นี่คือแย่งพื้นที่ของ YouTube ไปหมดเลยนะครับมันพยายามทุกอย่างแล้วแต่มันสู้ TikTok ไม่ได้ นะฮะ ดังนั้นโฆษณาของ YouTube มันก็ต้องลดลงธรรมดานั่นคือกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือคนทำ YouTube เยอะนะครับบางทีคอนเทนต์มันก็เหมือนเหมือนเหมือนกันซ้ำๆกันนะครับ แล้วไปคอนเทนต์มันดันไป YouTube เองก็ไป ไป มันไป engage คอนเทนต์ที่มันเป็นคอนเทนต์แบบ เนื้อหาแบบ ปะทะกันอะ อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นเราจะเห็นว่าการตั้งหัวข้อที่แบบว่า เสียดสีกันนะครับ เอาเชื้อชาติเอาประเทศมาเล่นเนี่ยมันก็เลยแบบมันดันนะครับมันดัน ประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่คนทำคอนเทนต์ที่บางทีคอนเทนต์ดีๆนี่ก็มันมันไม่ดันนะครับ เอาพูดง่ายๆคือทำคอนเทนต์ให้คนมาด่ากันนั่นแหละครับ นะ ลองทำสิครับรับรองดันมากเลยนะฮะให้คนมาด่ากันนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะครับไอ้คอนเทนต์มาด่ากันเนี่ย คนดูสองแสนบางทีได้เงินน้อยกว่าคนดูสามพันนะครับ ผมพูดจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ มันมันเป็นว่าการทำคอนเทนต์นะครับถ้าอยากจะได้เงินหน่อยก็ต้องทำคอนเทนต์ให้คนต่างประเทศดู อย่างคนไทยเองนี่ก็ สมมุติว่าคน ยอดวิวหนึ่งหมื่นวิวเนี่ยอาจจะได้อยู่สักร้อยบาทไม่ถึงด้วยซ้ำทุกวันนี้นะครับไม่ถึงแล้วนะฮะ เพราะคนไทยดูล้วนๆเนี่ยครับ แต่การจะหายอดวิวหนึ่งหมื่นวิวเนี่ยหนึ่งหมื่นวิวเนี่ยโอ้ยากมากเลยครับไม่ต้องพูดถึงหลักแสนนะ ดังนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา ตามเวลานะครับ Riverfront เป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่า หรือโรงแรม อพาร์ตเมนต์เกิดใหม่เยอะนะครับที่นครหลวง Vientiane เนี่ยแล้วก็โรงแรมเยอะเลยนะครับ เราจะมีถนนเลียบโขงไปนะครับไปบอโอแล้วแหละ นี่นะครับ ดังนั้นใครอยากจะติดตามผมก็แนะนำให้ไปติดตามที่เพจนะครับเอกคนเดินทางเหมือนเดิมนะครับ ลงทุกวันวันละหลายคลิป <laughs> โอ้ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ แต่ฝนมันหยุดตกแล้วเด้ อ่า สี่โมงแรงรถเริ่มเยอะนะครับ อันนี้เป็นโรงแรม ห้าดาวของ Vientiane นะครับ แลนด์มาร์ค เป็นโรงแรมใหญ่มากเลยนะโรงแรมนี้ ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งของ Vientiane นะจำนวนห้องน่าจะมากสุดแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยนะดูจากสายตาเอานะ <laughs> ไม่ได้ไปค้นหาอะไรนะครับ อยู่ในเขตเมืองศรีสัตนาคนะครับ ศรีสัตนาคนี่ก็แทบจะเป็นเขตเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่ที่เป็นเป็นป่าเป็นทุ่งนาตอนนี้ก็ ถูกบุกรุกหมดแล้วนะครับ กลายเป็นบ้านเป็นเมืองหมดแล้วนะครับศรีสัตนาคนะครับ ใครไม่เชื่อก็ไปดูได้เลยนะครับดอนกอยดงสวาทนี่ตอนนี้ไม่เหลือดงแล้วครับ <laughs> เป็นบ้านหมดแล้วนะครับ ส่อง Google ดูก็ได้นะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเหมือน เป็นพวกคนมีกระตังอะ เมืองศรีสัตนาคนี่นะครับพวกคนรวยอยู่นะ ประชากร ผมค้นดูน่าจะ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสักแสนหนึ่งนี่ได้อยู่นะ ประมาณนี้แหละครับแสนคนหมายถึงว่าประชากรในสัมมโนนะครับ แต่มันสัมมโนใหม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะครับเพราะสัมมโนปีนี้แหละครับปีสองพันยี่สิบห้านี่แหละครับสองพันยี่สิบห้านี่แหละครับห้าปีสัมมโนครั้งนะครับ ล่าสุดนครหลวง Vientiane มันอยู่ที่เก้า เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันอะไรอย่างเงี้ยนะ สิบปีที่แล้วนะอยู่ที่แปดแสน แปดแสนนะ เพิ่มขึ้นมาปีละสองหมื่นกว่าคนนะ ดังนั้นถ้าดูในในปัจจุบันเนี่ยนะครับห้าปีที่ผ่านมานี่มันน่าจะอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรมัน อัตรามันอาจจะเท่าเดิมแต่ว่า จำนวนที่มันขึ้นเนี่ยมันจะน่าจะมากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นน่าจะเพิ่มมาสักแสนกว่าคนนะผมว่าน่าจะได้อยู่นะ ดังนั้นประชากรในสัมมโนประชากรตอนนี้นครหลวง Vientiane น่าจะเกินล้านนะครับ แต่ประชากรแฝงนี่ก็โอ้ผมว่ามันเยอะมากเลยนะ ผมว่านครหลวง Vientiane นี้น่าจะมีประชากรแฝงนี่น่าจะหลายแสนคนอ่ะผมว่าไม่หลุดกว่า สองแสนนี่น้อยไปมากดูแล้วนะ ว่าน่าจะสามแสนขึ้นนะ ตอนนี้ในหลายๆแขวงของลาวนี่ก็ <laughs> ผู้คนก็ร้างลงนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับธรรมดานะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่ Vientiane นี้มันเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างของลาวเนาะก็เหมือนกรุงเทพนะครับ เงินมันสะพัดที่สุดนะครับ สองก็คือการคมนาคมนะต่างแขวงในหลายๆแขวงนี่โอ้มันเป็นเขตภูดอยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลำบากนะครับในการเดินทางในการอยู่อาศัยนะครับบางทีบ้านเรือนตั้งบ้านเรือนมาก็ ดินถล่มดินเจือนน้ำพัดพาไปอ่ะก็เลยตัดปัญหาก็ย้ายมาอยู่ที่ Vientiane เลยจบนะ ดังนั้นหลายๆแขวงก็ผู้คนก็จากที่ผมเคยไปเนาะ อย่างแขวงหัวพันอย่างนี้แต่ก่อนนี่ แถวเขตนอกจะประชากรจะเยอะพอไปหลังๆนี่ก็ ผมยกตัวอย่างผมผ่านไปสี่ปี นะไปบางหมู่บ้านนะเขาบอกแต่ก่อนมีอยู่ประมาณสี่สิบครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอไปอีกทีหนึ่งล่าสุดปีกลายนี่ก็ถามเขาก็บอกว่าเหลืออยู่เศร้าครัวเรือนอะไรเงี้ย โอ้ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ ไปอยู่เวียงไปอยู่เวียงเม็ดใช่ปะ ไปเมืองแอดเมืองเสียงคอก็เหมือนเหมือนกันนะครับ มัน ก็เป็นไปตาม วิถีนะฮะ ธรรมดานะครับ ดังนั้น Vientiane มันจึงประชากรมันจึงเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็เกิดจากการที่คนต่างแขวงอพยพเข้ามานะครับมาอยู่ถาวรเลยนะครับ อย่างบ้านเมืองแว่นที่ซำเหนือเนี่ยชัดเจนเลยครับ จะไม่มีคนอยู่แล้วนะครับมาอยู่เวียงหมดเลยนะครับ ดังนั้นแขวงที่อยู่ลาวเหนือเนี่ยเขาจะมาอยู่เวียงกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซำเหนือเชียงขวางพงสาลี อุดมไซอะไรอย่างนี้นะครับ โรงเรียนมัธยมเพียวัด บ้านเมืองมันจึงขยายตัวนะครับ ขยายตัวมากๆเลยนครหลวง Vientiane ในปัจจุบันนะครับ มันไม่ใช่เมืองเล็กเลยนะครับบอกให้รู้ไว้นะครับ ก็จะถึงแล้ว ฝนหยุดตกนะ สดชื่นดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวนั่งรถโดยสารจากหนองคายแล้วกันนะไม่ใช่อุดรนะครับ จากหนองคายมานครหลวง Vientiane นะครับ มันเหมือนมันพายุเข้าก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็นั่งคุยกันไปด้วยนะครับ มา Vientiane ครั้งแรกก็มาพักที่เฮือนพักนี้แหละครับ โรงแรมเพชรมีมณีไซ หลังๆแล้วมันเขาไม่ได้รีโนเวทเขาไม่ได้ปรับปรุงนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยน่าพักเท่าไหร่ ผู้โดยสารก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ โอ้ฝนยังไม่หยุดตกนะครับ ยังตกรินอยู่เลยนะครับเนี่ยไปไม่ได้แล้วต้องรอให้อ้วนมันมารับแต่ว่ามันจะมาตอนที่ฝนมันหยุดตกนั่นแหละครับ นั่งรอก่อน โอ้มาเต็มยศเลยเว้ย เอ๊ะ ย่านฝนมานั่นสบเกิดอยู่ใต้ฟ้าใต้ฝนย่านเห็นอย่างวะ ฝนตกครับ จำใจตากฝนครับ ไม่ตากไม่ได้ <laughs>